รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตรไลท์ ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวาพบกันเช้าๆแบบนี้นะคะในวันอาทิตย์ทางช่อง สามสิบสาม แห่งนี้กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ซึ่งในแต่ละเดือนเว้นเดือนเราก็จะพาท่านผู้ชมได้ไปชมบรรยากาศของการเดินทางไปทริปรายการของเรานะคะเป็นทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติซึ่งครั้งนี้เราอยู่ที่อุทัยธานีค่ะมานอนกันที่โรงแรมอุทัยริเวอร์เลครีสอร์ทซึ่งสวยงามมากอยู่ริมแม่น้ำสวยงามมากๆเลยนะคะที่อุทัยธานีทริปนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนะคะซึ่งเราพาไปเที่ยวเนี่ยสองวันแต่สี่จังหวัดสุดยอดมากๆนะเป็นเมืองรองทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จะพาไปเที่ยวที่สิงห์บุรีที่แรกที่เราไปไปสิงห์บุรีแล้วก็ไป ชัยนาทแล้วก็มาที่อุทัยธานีส่วนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวต่อที่เส้นทางสุพรรณบุรีกันต่อนะคะซึ่ง เดินทางมาครั้งนี้เนี่ยเรามาที่ที่วัดม่วงชุมนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยามีเรื่องราวของ ชาวบ้านบ้านบางระจันนะเป็นที่ชุมนุมกันอยู่ใต้ต้นมะม่วงก็เลยชื่อวัดม่วงชุมเพราะว่าเป็นที่ชุมนุมของชาวบ้านบางระจันใต้ต้นมะม่วงที่จังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองมาที่ชัยนาทเราก็ไปที่ริเช่ฟาร์มนะคะซึ่งถือว่าเป็นฟาร์มปลูกพืชผักออร์แกนิกสวยงามมากแล้วก็เรียกว่าผักผลไม้อะไรใดๆอร่อยมากๆส้มโออร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศกันแล้วเราก็มาปิดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้ที่อุทัยธานีนั่นเองนะคะซึ่งเราไปทั้งร้านกาแฟบ้านอาม่าอันนี้ก็ได้ดาวของททท.แล้วก็มาพักที่อุทัยริเวอร์เลครีสอร์ทก็ได้ดาวของททท.ทุกที่ที่ไปได้ดาวของททท.เรียกว่าเป็น star ของททท.ทั้งสิ้นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามชมบรรยากาศกันแต่แน่นอนที่สุดเราก็ยังมาติดตามข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์กันนะคะจะคุยกันเรื่องของการทานอาหารไม่ว่าจะทานรสเค็มมันจะมีปัญหาอะไรเรื่องของการทานอาหารหลังหกโมงเย็นจะมีปัญหาอะไรหรือแม้แต่เรื่องของการทานกระเทียมซึ่งหลายๆคนบอกว่าทานกระเทียมแล้วดีเนี่ยมันควรจะต้องทานปริมาณขนาดไหนมากไปมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบ้างติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ในสัปดาห์นี้และปิดท้ายค่ะขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับสปอนเซอร์ใจดีใจดีของเรานะคะ ซี พี แรม นำขนมปังเลอแปงหนานุ่ม โอ้ไปทากับนะแยมส้มโออร่อยมากเลยและที่สำคัญเขาใช้แป้งสาลีไม่ฟอกขาวด้วยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเราทานอาหารในยุคสมัยนี้นะลำไส้ จะรับอาหารที่ดีถึงจะทำให้ร่างกายแข็งแรงถ้าลำไส้เราเจออาหารไม่ดีเจ็บป่วยเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากมายทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูแลสุขภาพกันกับรายการชีวิตชีวากับทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ นี่ดูนะดูนะคุณฟัง นี่ดูนะคะ
อืม
นี่ดูนะคะ
นุ่มมาก
นี่ดูค่ะ
ชอบขนมปังเลอปัง อืม
อื้อหือ
อืม
อร่อยมากค่ะ
อร่อย
ไม่ปิ้งอร่อยนะคะ
อืม หอม
ที่บ้านทุกบ้านต้องควรมีนะคะ
วันนี้เรามาที่ ลิชชี่ฟาร์มก็มาลองทานขนมเลอแปง แยม ส้มโอนะฮะรสอร่อยครับรสดีครับลองทานดูนะครับ อร่อยครับหวานหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยครับรสชาติดีครับทานกับแยมส้มโอครับ
อืม อร่อย นี่ถ้าไม่มาทานนี่เสียใจเลย
ไม่รู้รสชาติเลยนะ
ไม่รู้รสชาติอร่อย เป็นไงคะ อื้อฮือ
กลิ่นส้มโอเลยนะ
เออมีกลิ่นส้มโอ อร่อย
นายแพทย์มัตสึโอะโทโมฮิโร่และทีมวิจัยจากคณะแพทย์มหาวิทยาลัยนางาซากิประเทศญี่ปุ่นนำเสนอผลการวิจัยที่ติดตามศึกษากลุ่มอาสาสมัครกว่า สามร้อย คนที่มีปัญหาการนอน โดยแนะนำให้ลดปริมาณเกลือในอาหารลงพบว่ากลุ่มอาสาสมัครนอนหลับได้ดีขึ้น ลดการตื่นเข้าห้องน้ำจากปกติ สอง ครั้งต่อคืน เหลือเพียงครั้งเดียว นอกจากนี้ยังให้อาสาสมัคร เก้าสิบแปด คนรับประทานเกลือมากขึ้นก็พบว่าคนกลุ่มนี้ต้องเข้าห้องน้ำมากขึ้นโดยเฉพาะในเวลากลางคืน จึงเป็นการยืนยันว่าปริมาณเกลือในอาหารที่บริโภคมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตื่นเพื่อปัสสาวะกลางดึก ซึ่งการนอนหลับอย่างไม่ต่อเนื่องนี้ทำให้เกิดความเครียด อ่อนเพลีย สมองไม่แจ่มใส และอารมณ์หงุดหงิดในระหว่างวัน ข้อมูลจากกรมการแพทย์แผนไทยระบุว่ากระเทียมมีประโยชน์ช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจ หลอดเลือดสมองช่วยย่อยอาหาร แต่ก็มีผลข้างเคียงเช่น ทำให้เลือดแข็งตัวช้า ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อผู้ป่วยโรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือคนที่ต้องเข้ารับการผ่าตัด นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ อาจทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ปริมาณกระเทียมที่ปลอดภัยคือไม่เกินวันละสี่กรัม หรือหนึ่งช้อนชา ไม่ควรกินกระเทียมสดขณะท้องว่าง ไม่ควรกินกระเทียมมากเกินไป เพราะอาจทำให้เลือดแข็งตัวช้า ควรหลีกเลี่ยงการกินกระเทียมร่วมกับยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น ยาเฮพาริน ยาวอฟฟาริน ยาแอสไพริน และถ้ากินกระเทียมแล้วมีอาการแพ้ เช่น ผื่นคัน หายใจลำบาก หรืออาเจียน ควรไปพบแพทย์ทันที การวิจัยตีพิมพ์ใน Nutrition and Diabetes โดยนักวิจัยได้ทำการทดสอบกับผู้ใหญ่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี แบ่งผู้เข้าร่วมเป็นกลุ่มที่กินอาหารก่อน หกโมงเย็น และกลุ่มที่กินอาหารหลัง หกโมงเย็น พบว่ากลุ่มที่กินอาหารหลัง หกโมงเย็น มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น ซึ่งอาจเป็นผลมาจากในช่วงเย็นร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ไม่ดี ส่งผลให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดแย่ลง นอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น เนื่องจากกิจกรรมทางกายลดลง และการกินอาหารใกล้เวลานอนอาจทำให้นอนหลับไม่สนิท หรือมีปัญหาการนอนหลับ ข้อแนะนำคือ หนึ่ง ปรับเวลากินอาหารหลักให้เร็วขึ้น โดยเฉพาะมื้อเย็น สอง ถ้าจำเป็นต้องกินอาหารหลัง หกโมงเย็น ควรเลือกอาหารที่ย่อยง่าย ปริมาณไม่มาก และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรือมีไขมันสูง กรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าโรคเนื้อเน่าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนในแผลพบในคนที่มีบาดแผลเล็กๆน้อยๆหรือแผลจากการถูกแมลงหรือยุงกัดแล้วไปสัมผัสกับแบคทีเรียที่อยู่ในดินหรือในน้ำเชื้อโรคจึงเข้าไปในแผลทำให้เกิดการอักเสบในรายที่รุนแรงอาจติดเชื้อในกระแสเลือดไตวายช็อกและอาจเสียชีวิตได้คนที่เสี่ยงเกิดโรคเนื้อเน่าได้แก่คนที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือเป็นโรคเบาหวานไตวายมะเร็งที่อยู่ระหว่างการรักษาด้วยเคมีบำบัดผู้สูงอายุคนอ้วนคนที่กินยาสเตียรอยด์หรือยาชุดดังนั้นถ้ามีบาดแผลควรหลีกเลี่ยงการลุยน้ำทำความสะอาดแผลด้วยน้ำสะอาดฟอกสบู่และใส่ยาฆ่าเชื้ออย่าให้สิ่งสกปรกเข้าไปในแผลถ้าปวดบริเวณแผลบวมร้อนแดงหรือมีไข้ให้รีบไปพบแพทย์
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา